ลืม บอกไปนะครับส่วนอัตราการกินน้ำมันนะครับผม ที่ขับดูในเมืองเฉลี่ยแล้วผม อัตราการกินอยู่ที่ประมาณ 28-30 นะครับ 32 กิโลลิตรนะครับ ก็ถือว่าไม่เปลืองมากนะครับสำหรับของผมนะครับ ก็ ส่วน การใช้งานนะครับตั้งแต่ใช้งานมามีปัญหาอะไรบ้าง ก็จะมี เกี่ยวกับเรื่อง หม้อน้ำเลยครับหลักๆหม้อน้ำมันก็จะเสื่อมตามอายุการใช้งานนะครับผม ก็จะมีเป็นเกี่ยวกับ ตัวนี้ครับ วาล์วหม้อน้ำมันอาจจะ รั่วหรือว่าเสื่อมสภาพอะครับมันก็จะดันออกวาล์วหม้อน้ำอะครับ จะมีปัญหาเรื่องหม้อน้ำ ก็ให้ช่างหรือว่าให้ที่ร้านซ่อมอะครับเขาเช็คให้นะครับถ้ามีปัญหามันจะขึ้นไฟโชว์แดงที่หน้าจอตรงนี้เลยครับ หม้อน้ำสีแดง ถ้ามีปัญหานะครับ ที่ใช้มานะครับในระหว่าง10กว่าปีก็จะมีหม้อน้ำ แล้วก็กล่องไฟ ของตัวคลิกได้เปลี่ยนไป ครั้งหนึ่งแล้วนะครับผม นอกนั้นยังไม่เจอปัญหาจุกจิกอะไรนะครับ น้ำมันเครื่องเราก็เปลี่ยนทุกรอบตามปกติ สายพานอย่างเงี้ยครับ สายพานนี้ก็ เปลี่ยนตามรอบ10,000 โลหรือว่า 15,000แล้วแต่เราครับผมว่าเราจะเปลี่ยน การใช้ตามการใช้งานของเรานะครับ ส่วนใหญ่ที่10,000 โลนี่ก็ เปลี่ยนได้แล้วครับกับน้ำมันเครื่องแล้วก็น้ำมันเฟืองท้ายนะครับ โดยรวมก็ถือว่าเอาไว้ขี่แบบ ไปตลาดไปอะไรเงี้ยก็โอเคครับขี่เล่นแถวบ้าน นะครับ ถือว่ายังเป็นรถที่ใช้งานได้ดีอยู่ครับ สำหรับตัวคลิก110คาบูนะครับผม ยังไงอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับ ผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ